สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับ เปิดสมองส่องพลังงานตอนที่ 15 แล้วนะครับ วันนี้เรามาคุยกันต่อ ที่เกี่ยวข้องกับ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งตอนนี้ มันเป็นยุคของ เทคโนโลยีป่วนโลก ซึ่งเทคโนโลยีป่วนโลกนี้ มันทำให้ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นมากๆ ดูอย่าง รถไฟฟ้านี่ก็เห็นชัดละ ครับ ภายใน ระยะเวลาเนี่ยนะครับประมาณ1 ปีเนี่ย เราเห็นความเปลี่ยนแปลงของรถไฟฟ้าเนี่ย เร็วมากจนน่ากลัว ปีที่แล้วรถไฟฟ้า วิ่งได้แค่200 กิโลนะครับ ORA Good Cat ครับไปดูอยู่หยกๆไปปีแล้วเนี่ย เจ้าแมวดีเนี่ย ถามเขาวิ่งได้เท่าไหร่เขาบอกว่าวิ่งได้ประมาณ200 กว่ากิโลก็ต้องชาร์จ พอมาปัจจุบันนี้ BYD ประกาศล่าสุดออกมาว่า990 กิโล 1ชาร์จวิ่งได้900 กิโล แต่ก่อนเนี้ย ตอนที่มันยุค200 กิโลอ่ะถ้าจะวิ่งกรุงเทพเชียงใหม่500 กิโลเนี่ย ต้องชาร์จถึงเกือบ2 ครั้ง นะครับซึ่งก็มีคนรีวิวรถละครับวิ่ง ORA Good Cat ไปอ่ะวิ่งไปปั๊บ ประมาณครึ่งทาง วิ่งไปได้ประมาณครึ่งทาง หรือบางคนบอกไปได้จนเกือบสุดเลยด้วยซ้ำ นะ จาก2ชาร์จเนี่ยก็ชาร์จเดียว แต่อย่าลืมว่าการชาร์จใช้ระยะเวลาเพราะฉะนั้น ก็มีคนรีวิวรถนะครับที่รีวิวรถ ตัว ออร่าเนี่ยครับก็เขาวิ่งจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เนี่ย ก็พบว่าเขาชาร์จ1ตอน ไปชาร์จเอาใกล้ๆแถวเชียงใหม่ รอบเดียว ครับซึ่งก็โอเค อย่างน้อยก็เจอ1ชาร์จละ แต่ถ้าปัจจุบันที่บอกว่าวิ่งได้990กิโลเนี่ย กรุงเทพไปเชียงใหม่เนี่ยนะครับ สบายๆ500กิโลเผลอๆเชียงใหม่กลับมาเนี่ยมาชาร์จ1รอบเนี่ยใกล้ๆกรุงเทพเลยด้วยซ้ำ นั่นคือ การพัฒนาแบตเตอรี่ที่มันไปเร็วมาก แล้วเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดว่า จีนประกาศออกมาแล้วว่า จะทำเทคโนโลยีแบตนิวเคลียร์ออกมาเนี่ย ถ้าเทคโนโลยีแบตนิวเคลียร์ออกมาเนี่ยคราวนี้ยิ่งหนักเลย ยาวเหยียด นะครับอายุการใช้งานก็ยาวทุกอย่างยาวหมดผมเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่เปลี่ยนเร็วมากเนี่ย ครับถ้าเทคโนโลยีแบตนิวเคลียร์ออกมาเนี่ย นะครับอายุการใช้งานของมันรถนี่เจ๊งไปแล้วเจ๊งไปอีกแบตยังไม่เจ๊งเลย นะครับเพราะแบตมันอยู่ได้50 ปี นะครับ โอ้โหเรียกว่ารถพังแล้วพังอีก นะ ป่าไม่รู้ป่ายังไงนะจนนั่นไปหมดแล้วเนี่ย นะ แบตยังไม่พังเลย แต่ถามว่า มันจะได้ออกมาเร็วๆนี้หรือเปล่าล่ะเขาบอกโอ้ยแบตเตอรี่มัน เรียกว่าสะอาดกว่า จรวดอีก จรวดจะมีการเผาไหม้ใช่ไหม บอกเทคโนโลยีนี้สะอาดกว่าใช้จรวดอีก นะ เพราะว่า ไร้มลพิษแถมอายุการใช้งานยาวนาน แต่คนกลัวอะไรครับ เกิดรถชนขึ้นมาล่ะเกิดมันกระแทกเปรี้ยงขึ้นไป นะครับเกิดระเบิดตุ้มบ้อกลายเป็นดอกเห็ดนะยุ่งเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ล็อกมัน clean and clean ทุกอย่างหมดแต่คุณเชื่อไหมล่ะ เห็นไหม ดูเคสล่าสุดที่ รถนักเรียนรถที่ทัศนศึกษาของเด็ก ออกมาไฟไหม้เสร็จปุ๊บ นะไปตรวจบอกว่าโอ้มีถังแก๊ส NGV 11 ถัง ในรถ ถามว่ามันระเบิดสักถังไหมล่ะ มันระเบิดอ่ะ ป่านนี้ รถ เละไปหมดแล้ว มันไม่ได้ระเบิดกันนี้นะ ถูกไหม11 ถังนะเต็มรถหมดเลยซุ้มล้อสี่ข้างมีถังแก๊สหมดอ่ะเหนือซุ้มล้อตรงกลางลำตัวยังมีอีก4 ถัง นะครับตรงซุ้มล้ออีกนะ2 ถัง2 ถังด้านหลังอีก1 ถัง1 ถังคือเรียกว่ารวมหมดแล้ว11 ถังแต่ พอไฟไหม้ขนาดนั้นอ่ะมันยังไม่ระเบิดเลย เห็นไหมนั่นคือ safety ของมัน บอกนะถ้ามันระเบิดได้ยิ่งกว่านั้นอีกนะครับ แต่ไอ้ที่มันลุกแล้วมันดับยากเนี่ยเพราะว่าการแต่งรถข้างในอะครับอุปกรณ์ของมันอะ ที่ใช้อะ ไม้ ผ้า สักหลาด นะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่เป็นไอ้พวกโฟมต่างๆที่ใช้เนี่ย มันไม่ได้เป็นโฟมกันไฟอะดิมันเป็นโฟมธรรมดา เขาต้องการลดต้นทุน ครับ ไม่ได้ใช้โพลียูรีเทนโฟมเขาใช้โฟมขาวๆนี่แหละ ซึ่งโฟมขาวๆเนี่ยเวลามันไหม้ไฟแล้วมันติดไฟนะพวกนี้เป็นเรียกว่าเชื้อเพลิงพอมันติดไฟแล้วก็ ลุก แบบ อุตลุดลามไป ทั่วก็อีกอย่างก็คือระบบ safety คนเราก็ไม่ได้ไปรู้ ทุกอย่างจริงว่าจะจัดการ กับตัวเองยังไงนะครับเมื่ออยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นใช่ไหมไฟโหมเข้ามาทุกด้าน เราจะทำไงเราจะทุบกระจกออกไปยังไงหรือเราจะหนีออกไปทางไหนเปิดประตูยังไงยังไม่รู้เลย ใช่ไหมพอไม่รู้ก็ตกใจวันนี้ไปกันใหญ่ ก็ เกิดโศกนาฏกรรมที่เศร้ากันไปทั้งประเทศ ดังนั้น ก็ อันนี้ก็เป็น awareness อีกอย่างหนึ่งกันว่า ความรู้จริงๆเนี่ยในการที่จะ protect ปกป้องตัวเอง เมื่อมันเกิดเหตุ ก็ต้องมีไว้ จาก เวลาเราขึ้นเครื่องบินครับเราก็ต้อง awareness ว่าอาจจะต้องคาดเข็มขัดยังไงมีประตูนิรภัยอยู่ทางไหนเวลาหนียังไง ครับทุกอย่างมันต้องเรียนรู้กันแต่ว่าในเรื่องพวกนี้ก็ไม่มีใครที่จะต้องมาขึ้นรถบัสแล้วต้องมานั่งบอกวิธีการหนีภัยไฟจากรถบัสทุกครั้งไปก็คงไม่มี เพราะฉะนั้น มันก็ต้องเป็น awareness ที่จะต้องเรียนรู้ไว้ว่า ถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝัน จะต้องทำ จะทุบกระจกยังไง จะหนีออกมาทางไหน มีช่องทางหนีได้กี่ทาง ครับซึ่งหลังจากเกิดเหตุเนี่ยก็มีคนทำคลิปออกมาเยอะมาก นะครับในเรื่องของการที่จะออกจากรถบัส เวลามีจะทำไงและก็มีคนทำคลิปเวลาจะเปิดประตูจากนอกรถบัสเข้าไปช่วยเนี่ยจะทำยังไง ในรถบัสเองก็มีอุปกรณ์ทุบกระจกอยู่ นะครับอุปกรณ์อยู่ตรงไหน สิ่งเหล่านี้ มันเป็นพื้นฐานของ safety ที่เรา โอเค งั้นทุกอย่างนะครับมัน เทคโนโลยีมันมีทั้งบวกแล้วก็เวลาที่มัน disrupt มันก็ disrupt จริงๆเวลาที่มันเป็นอันตรายมันเป็นอันตรายจริงแล้วถ้าเกิดเราไม่รู้มันยิ่งไปกันใหญ่เลย awareness ก็เป็น เราจะต้องรู้จักเทคโนโลยี เหมือนกันกับเวลาที่ ในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากเนี่ย ถ้าเราตามเทคโนโลยีไม่ทัน บางครั้งก็เหวอเลยนะ เหวอไปเลยนะครับ ไม่เป็นเลยนะ ต่อให้จบด็อกเตอร์มาก็เถอะนะ เจอเทคโนโลยีใหม่ๆ แล้วตามไม่ทันนี่เซอร์ไปเลยนะครับ เอาล่าสุดเนี่ยนะครับ ที่ปกติเนี่ยผมสอนในวิชาที่เป็นวิชา Advanced ด้านความร้อน มันจะต้องมีการใช้กระบวนการในการคำนวณ สมัยก่อนที่ผมเรียนเนี่ยทำโจทย์ข้อหนึ่งหนึ่งข้อนะครับ ใช้เวลายาวมาก เป็นชั่วโมงเลยกว่าจะกดออกมาได้ ยาวจริงๆนะกดเครื่องคิดเลข interpolate แล้ว interpolate อีกนะครับ โอ้ย กว่าจะออกคำตอบมาได้นะมาเจอวน loop trial error อีกนะครับ กว่ามันจะวูลูเข้าไปจนกระทั่งถึงจุดที่โจทย์ต้องการเนี่ยนะวนกัน5 6 7รอบเนี่ยนะโอ้กดเครื่องคิดเลขกันรอบใหม่รอบใหม่ กดใหม่รอบใหม่กดใหม่รอบใหม่กดใหม่อยู่อย่างเงี้ย ไม่ได้เลยใช้เวลายาวมากพอต้องใช้ความจำความเข้าใจเยอะแยะหมด ปัจจุบันล่าสุด เปิดตารางเปิดตารางซึ่งปกติจะต้อง interpolate นะครับ คือค่ามันไม่อยู่ระหว่างอยู่ในตารางใช่ไหมมันอยู่ตรงกลางระหว่างตารางหรือในช่วงที่ไม่ตรงกับค่าที่มีในตาราง เราต้องใช้วิธีการ interpolation ครับก็คือการสร้างสมการเส้นตรงขึ้นมา แล้วก็ค่าที่อยู่ในระหว่างค่าสองค่าที่เป็นไปตามสมการเส้นตรงเรียกว่า linear interpolation อันนั้นน่ะซึ่งต้องมานั่งทำทีละค่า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 ในบางค่าที่มันคาบทั้งอุณหภูมิทั้ง temp ทั้ง pressure เนี่ย ต้อง interpolate ถึง3-4รอบกว่าจะได้ค่าค่าหนึ่งปัจจุบันล่าสุดเลยเนี่ย ล่าสุดเลย สดร้อนๆเนี่ย ถาม ChatGPT ครับ ได้คำตอบเลย จากที่ต้องกดกันออกมาประมาณไม่ต่ำกว่า10นาทีอ่ะ5 ถึง 10นาทีกว่าจะได้ถาม ChatGPT ครับ ค่าอันนี้เท่านี้ได้ค่านี้เท่าไหร่ ไม่เกิน10วิตอบมาแล้วเป๊ะนี่ไงครับ อิทธิพลจากการ disrupt ของเทคโนโลยีที่เป็น AI ไม่พอนะครับ นะ ผมก็บอกว่าให้หาค่านี้ ค่านี้ ซึ่งค่านี้ มันไม่มีอยู่ในหนังสือ ถาม ChatGPT ปุ๊บได้คำตอบปั๊บว่าเอาตัวเลขมาจากไหน เขาก็ถาม ChatGPT ต่อว่า ไอ้ค่านี้มาจากไหนโอ้มันตอบอะไรครับหนังสือ textbook เล่มนี้เล่มนี้เล่มนี้หน้านี้หน้านี้หน้านี้มันบอกหมดเลยครับ เอาสิเอาสิเอาของมันสิ จากที่ต้องกดกัน10 นาที20 นาทีกว่าจะได้ค่าค่าหนึ่ง ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับ ไม่ถึง10 นาที แค่เป็นหลักวินาที เป็นไง นี่คือ ความน่ากลัวของเทคโนโลยีเนาะ ซึ่งโอ้โหเดี๋ยวนี้ ผมบอกว่า อยากเรียนอะไรก็ได้เรียนนะอยากเป็นยังไงก็ได้เป็นอย่างนั้นนะ ดังนั้น ตอนนี้โอกาสที่ เรียกว่า พ่อแม่สนับสนุนลูกให้ไปทางไหนเนี่ยง่ายมากเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังมีพ่อแม่ที่เรียกว่า กดศักยภาพลูกตัวเอง ลูกเรียนศิลป์คณิตแต่วาดรูปเก่ง ลูกเรียนศิลป์คณิตแต่วาดรูปเก่งมาก ควรจะสนับสนุนให้ไปเรียนอะไร พ่อแม่บอกโอ้ยไม่ไหวหรอก ไปเรียนวิศวะไปเรียนสถาปัตย์ไปเรียนอะไรไม่ไหวหรอก อย่าเรียนเลย นู่นไปเรียนภาษาจีนไปเตรียมเรียนบริหารธุรกิจ นี่ไง ไปกดศักยภาพลูกตัวเองไง คุณมีสิทธิ์อะไรไปประเมินเขาครับว่าเขาควรจะเรียน ทั้งที่ศักยภาพของเขาอ่ะ มันแสดงออกมาว่าเป็นอะไร เช่นวาดรูปเก่ง วาดรูปเก่งก็ควรจะสนับสนุนให้เป็นอะไร ให้เป็นสถาปนิก ใช่ไหม สนับสนุนให้ ทำ อาชีพที่ เรียกว่าต่อยอด สร้างงานสร้างอะไรได้ และเขาชอบสิ่งสำคัญที่สุดคือ put the right man to the right job ถ้าสมมติคนชอบวาดรูปแต่อยู่ดีให้ไป เรียนทำขนม ให้เรียนทำสุดท้ายเป็นไงครับ เขาก็ไม่ได้ใช้ศักยภาพเขาเต็มที่ใช่ไหม นอกจากจะไปทำขนมเค้กแล้วก็ไปวาดรูปบนขนมเค้ก แล้วก็สร้างสรรค์ขึ้นมาเป็นชิ้นงานใหม่อะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ไม่ได้ put the right man to the right job จริงๆ อย่างผมเนี่ย วาดรูปไว้ได้ แต่สุดท้ายไปเรียนวิศวกรรมเครื่องกล ก็ต้องวาดรูปเครื่องอุปกรณ์อยู่ดีวาดรูปเฟืองวาดรูปนู่นนี่นั่น ก็ไม่วาดได้ ผมที่วาดรูปคนที่แม่งแทบจะเป็น วงกลมขีดลงมานะครับมันไม่ต้องมาวาด ไอ้พวกหน้าตาหน้าเตอวาดไม่ได้ แต่พอไปวาดสุดท้ายพอไปเรียนวิศวะเครื่องกลต้องวาดรูปเฟืองวาดรูปหนึ่ง อุปกรณ์วาดคานเกิดวาดได้ เห็นไหมแต่ถ้าให้วาดรูปคนวาดไม่ได้เนี่ย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันอยู่ที่ เราอะมองว่าเขาอยากเป็นอะไร เขาชอบอะไรเขาอยาก ก็ให้เขาเป็นยังไงเขาทำยังไง ดันเข้าไปถ้าดันก็ดันให้สุด ดันก็ดันไปให้สุด เขา ได้ทำในสิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันในยุคที่ทุกอย่างดีขึ้นง่ายขึ้นเร็วขึ้นสะดวกขึ้นประหยัดขึ้น ปัจจุบันนี้นะ ผมบอกเลยไม่ต้องเป็นศิลปินก็ได้ครับ ไม่ต้องเป็นนัก จิตรกรอะไรก็ได้ คุณแค่บอก AI เดี๋ยว AI มันทำให้ AI มันทำให้ จะทำหนังเหรอทำได้ จะให้เขียนสคริปต์บทเหรอเขียนได้จะให้ทำอะไรอ่ะได้หมดแค่บอกไอเดียมันไป มันจัดการ generate ให้เราทั้งหมด เอาง่ายๆแม้แต่ YouTube ของยูทูบเบอร์เนี่ยหลายๆคนเนี่ย ผมก็ว่าใช้ ChatGPT ในการวางสคริปต์ เอาสิ แต่ผมยังไม่เคยใช้นะครับแต่ก็รู้ละเคยลองละ นะครับให้ทำสคริปต์นู่นนี่นั่นมันทำให้ได้แบบ เป็นฉาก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 วนวนวนเลยผมได้บอกใน episode ที่แล้วว่า ใช้มันให้เป็นประโยชน์ ใช้มันในการสนับสนุน เรา ให้ทำงานได้ง่ายขึ้นดีขึ้นเร็วขึ้นสะดวกขึ้น ไม่ใช่ให้มันมาขี่คอเรา นะ ต้องเข้าใจ รู้จักมันเข้าใจมัน ใช้มันแต่ก่อนนี้เรียนกันแทบตาย เรียนกันแทบตาย กดเครื่องคิดเลขกันหงิกโหกว่าจะทำโจทย์ได้ข้อหนึ่ง นะครับ เวลาสอบเนี่ย โจทย์5ข้อเนี่ยนะครับ ให้ทำ5ข้อนะ3ชั่วโมงทำไม่เสร็จ3ชั่วโมงทำไม่เสร็จ ขอต่อเวลากัน4ชั่วโมง5ชั่วโมงยังมีเลย ในอดีตนะปัจจุบันเหรอ5ข้อผมว่าเผลอๆมันทำครึ่งชั่วโมงชั่วโมงเดียวเสร็จ ยกเว้นแต่ห้ามใช้เครื่องคิดเลขห้ามใช้คอมพิวเตอร์ห้ามใช้อุปกรณ์ อย่างเงี้ย อย่างนั้นแหละ ในชีวิตจริงของการทำงานจริงๆมันจะเหมือนตอนคุณเรียนไหมครับ คำตอบคือ ต่างกันโดยสิ้นเชิง ต่างกันชนิดฟ้ากับนรกไม่ใช่ฟ้ากับเหวนะ ฟ้ากับนรกเลย เพราะอะไร เพราะเวลาคุณทำงานจริงๆคุณเปิดหนังสือได้ไหมได้ คุณใช้คอมพิวเตอร์ช่วยได้ไหมได้ คุณใช้โปรแกรมต่างๆช่วยได้ไหมได้ทุกอย่าง มันไม่เหมือนกับข้อสอบที่กำหนดว่าห้ามเปิดหนังสือ นะครับห้ามใช้เครื่องเลข ห้ามใช้นู่นนี่นั่นห้ามหมดทุกอย่าง ในชีวิตจริงมันห้าม ไม่ได้ห้ามถูกไหม เพราะฉะนั้น การสอบที่เป็น Open Book ผมว่ามันถูกต้องแล้ว เพ้นไปเถอะ ในโดยเฉพาะพวกวิศวะพวก วิชาที่ต้องมีการคำนวณ เราไม่ใช่นกแก้วนกขุนทองแล้วที่มานั่งท่องไปท่องมา หรือในอดีตที่จะต้องมานั่งกดที่เลขกัน เยอะแยะตะแป๊ะไก่ อ่วมอรไทยกว่าจะได้ข้อหนึ่งเนี่ย ไป เข้า ChatGPT อ่ะบอกช่วยทำโจทย์นี้หน่อยตุ้มเดียวอ่ะ เหลือนะนาทีเดียวทำออกได้แล้ว ในขณะที่จะใช้ นักศึกษาทำโดยใช้มือกดเครื่องเลขเนี่ย ชั่วโมง จาก60นาทีเหลือนาทีเดียวอ่ะ เรื่อง การที่เรียนเปลี่ยนไปหลายหลายอย่างที่เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปหมดแล้ว มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือ เราต้องปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยี ไม่ใช่ให้เทคโนโลยีปรับ เทคโนโลยีมันไปข้างหน้าตลอด ถ้าเราไม่ปรับตัวหามัน รอให้มันมาปรับหาเราไม่มีทางครับหนีเราไปเรื่อยๆไกลออกไปไกลออกหมด นั้น อย่า ประมาทเลยในยุค Disruptive Technology ในยุคที่เทคโนโลยีป่วนโลก มันทำให้ทุกอย่าง เคลื่อนที่ไปโลกเร็วขึ้น ถ้าเราไม่หมุนตามโลกให้เร็วที่หมุนเร็วขึ้นเนี่ย ที่ตามแค่ Disruptive Technology จะ disrupt เราเต็มๆถ้าเรารู้จักที่จะ ตามมัน รู้ทันมัน ที่เขาบอกว่ารู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ เป็น มีส่วนครับ